มาวันนี้เราจะมา สอนเรื่องการปรับตั้งค่านะครับ เริ่มจาก การตั้งให้เป็นตัวเลขนะครับ กด นี่นะครับ sharp v slash m นะครับ กดค้างไว้ แล้วก็กด เปิดเครื่องนะครับ อ่า อันนี้ในกรณีที่ตอนแรกโชว์เป็นความถี่ไว้นะครับ แล้วเราจะให้เปลี่ยนเป็นเลขช่องนะครับ ทำซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ปิดเครื่อง นะครับ กด สี่เหลี่ยม v slash m ครับ จากนั้นเปิดเครื่อง อ่า เห็นไหมครับ จะโชว์เป็น สองสี่ห้าจุดศูนย์ศูนย์ แล้วนะครับ คราวนี้เราจะเริ่มตั้งค่ากันเลยไปที่ F นะครับ แล้วตามด้วยหนึ่งนะครับ ตั้งค่า Squelch ผมตั้งไว้ที่เจ็ดนะครับ กด F อีกทีหนึ่งนะครับ F แล้วก็สองนะครับ คือการใช้โปรแกรม Walk นะครับ อันนี้เราข้ามไป เราจะไม่ใช้มันนะครับ สาม คือ เอ่อ rev left นี่เราก็จะข้ามไปนะครับ เราจะไม่ใช้ เราจะปิดไปก่อนนะครับ สี่ คือ sharp นะครับ sharp v slash m นะครับ จะใช้ในกรณีปรับตั้ง high low นะครับ กำลังส่งเครื่องนะครับ ต่อไปเป็น step นะครับ กด F นะครับ แล้วก็สี่ นะครับ เซตเป็น สิบสองจุดห้า นะครับ ตามนี้นะครับ กด F อีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นค่า ดี ยู พี นะครับ ดี ยู พี ก็ อย่าเพิ่งไปสนใจมานะครับ ข้ามไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะงงนะครับ